ครับ สวัสดีครับคุณนิว
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณนิวตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับผม
อ่าสมุทรสาครท่าฉลอมครับ
อยู่ที่สมุทรสาครนะท่าฉลอม
ครับผม
อ่านะฮะแล้วปกตินี่คุณนิวติดตามฟังรายการผ่านทางช่องทางไหนเป็นหลักครับ
ครับ อ่าทั้งไลฟ์สดบางทีก็ฟังแอปครับ
ทางแอปด้วยทางไลฟ์สดด้วยนะ
ครับผม
โอเคนะฮะเดี๋ยวรบกวนคุณนิวช่วยผมเสียงดังกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ
ครับผม
เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงคุณนิว
อ่า
โอเคเลยโอเคอันนี้ชัดแจ๋วเลยฮะ
ได้ยิน ครับ
อ่าหายไปอีกแล้วคุณนิว
ฮัลโหลครับ
<laughs> โอ้เสียงเบาฮะอันนี้เบาไปเลยครับ
แป๊บนึงนะครับ
ครับผมคุณนิว
ฮัลโหลครับพี่แจ๊ค
โอ้อันนี้ชัดเจนครับผม
ครับ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นใช้ small talk ใช่ไหม
ป่าครับผมเปิดลำโพงครับ
อ๋อโอเคโอเคถ้าเปิดลำโพงเนี่ยเสียงคุณนิวจะเบาไปเลยครับแต่แบบนี้ดีแล้ว
ครับผมโอเคครับ
นะครับอ่ะเรื่องที่คุณนิวจะมาเล่าเนี่ยคุณนิวได้รับฟังมาจากคุณพี่ท่านหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับที่เขาไปเจอเหตุการณ์นี้มาเขาเลยมาเล่าให้กับคุณนิวฟัง
ครับผม
เออเรื่องราวเป็นยังไงครับเรื่องนี้เชิญเลยครับคุณนิว
อ่าเรื่องนี้ก็เกิดเมื่อไม่นานมานี้ครับที่ประมาณสองถึงสามอาทิตย์นะครับหลังจากที่ผมเล่าเรื่องไอ้อาคนที่ห้าไปครับ
ครับ อืมอืมอืม
อ่าแล้วผมก็เวลาทำงานผมก็เปิด The Ghost ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เขาก็เลยเดินมาได้ยินพอดี
ครับ อืม
เขาเลยแบบถามว่าชอบเรื่องพวกนี้เหรอผมก็บอกว่าใช่ครับเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่มีเรื่องเล่าเรื่องนึงมาเล่าให้ฟัง
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็เล่าว่าอ่าเขาทำงานอยู่ที่ที่หนึ่ง
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยครับ
ครับ
เขาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นคนคอยรับคนงานเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าแล้วที่โรงงานเขาเนี่ยได้รับพนักงานมาใหม่คนหนึ่ง
ครับ
ชื่อพี่สมชายครับ
ครับ
แล้วลักษณะของพี่สมชายก็คือเป็นวัยรุ่น
อืม
ที่ออกท่าทางกวนๆพูดจาเฮฮาตลกไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่นิสัยเขาจะประมาณว่ากวนๆชอบแกล้งชอบแย่อะไรคนนู้นคนนี้ครับ
ครับ
เขาก็รับเข้ามาทำงานก็เริ่มงานก็ทำงานปกติไป
อืม
พี่คนนี้ก็คอยดูพฤติพฤติกรรมของพี่สมชาย
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นคนกวนๆชอบแกล้งเนื่องก็กลัวถ้าว่าจะไปมีเรื่องกันในภายในโรงงานเขาก็จับตาดูเป็นพิเศษ
อืม
เวลาก็ผ่านไปประมาณ สองถึงสามเดือนนะครับ
ครับ
ก็ไม่มีเหตุการณ์เลยเกิดขึ้นก็ก็ยังเฮฮาเป็นที่รักของเพื่อนๆก็คือไปไหนก็จะมีเสียงหัวเราะอยู่เสมอ
อืม ครับ
เขาก็เลยเริ่มวางใจว่าคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อืม ๆ
จนมาพักหลังๆเนี่ยครับ
ครับ
พี่สมชายเขามีอาการแบบเงียบๆซึมๆเศร้าๆโดยส่วนตัวเขาก็ไม่รู้ว่าปัญหาของเขาเป็นยังไง
อืม อืม ครับ
ของพี่สมชายครับ
ครับ จากคนที่เคย
เขาก็ไม่ได้
จากคนที่เคยเฮฮา
ใช่ครับ
คนกวน ๆ อยู่ดี ๆ คือเขาก็เปลี่ยนไปอีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ ๆ ๆ
เขาก็เลยเหมือนแบบว่าแปลกแปลกไปแต่เขาก็ไม่ได้เข้าไปพูดคุยว่ามีปัญหาปัญหาอะไรกัน
อา ครับ
เขาก็เลยเหมือนประมาณว่ายังคอยดูอยู่ว่าอาจจะมีปัญหากับเพื่อนที่ทำงานหรือเปล่า
อืม
เลยมีอาการซึมเศร้าอย่างนี้จนวันถัดมาเนี่ยครับพี่สมชายเขาก็ลางานหยุดงาน
อืม ๆ
โดยเล่าสภาพโรงงานนะครับก็คือเป็นโรงงานที่รับทำพวกเกี่ยวกับงานเหล็กอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีหอพักให้พนักงานอยู่
ครับ ครับ
ก็คือจะเก็บค่าเช่าก็ห้าร้อยหกร้อยอะไรประมาณนี้ครับก็คือพี่สมชายเขาก็จะพักอยู่ที่โรงงาน
อืม
ก็จะมีเพื่อนๆรอบห้องเนี่ยเขาก็ผิดสังเกตว่าเอ้ยทำไมพี่สมชายเขาดูเศร้าๆไม่พูดคุยไม่เฮฮาไม่แกล้งไม่กวนอะไรเขาเลย
ครับ
ปกติเวลาเลิกงานก็จะมานั่งพูดคุยอะไรกันแต่เขาเนี่ยพอเลิกงานปุ๊บก็จะขึ้นห้องเก็บตัวเงียบ
อื ม ๆ ๆ
เพื่อนๆก็ยังได้ยินว่าเขาอ่ะยังอยู่ทำกิจกรรมอะไรอยู่ในห้อง
ครับ
เขาก็เลยไม่เอะใจอะไรก็คงคิดว่าไม่สบาย
อืม
ก็เลยคงจะขึ้นไปพักผ่อนอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบนี้มาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ครับ
เขาก็ยังมาทำงานปกติทุกวันทุกวันจนช่วงประมาณของประมาณวันศุกร์
อืม
ที่พี่เขาเล่ามาคือประมาณวันศุกร์ก็คือพี่สมชายเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่
ครับ
พอพักเที่ยงเขาก็ขึ้นไปบนห้อง
อืม
เพื่อนเขาก็ไม่ได้สงสัยอะไรก็คิดว่าคงจะขึ้นไปนอนพักผ่อนก็เวลาผ่านไปจนประมาณเริ่มงานช่วงบ่าย
ครับ
พี่สมชายก็ยังไม่ลงมาผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยจนใกล้จะถึงเวลาเลิกงานพี่สมชายเขาก็ยังไม่ลงมาทำงาน
อืม ครับ
จนพี่คนที่เล่าให้ฟังเนี่ยครับเริ่มสงสัยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม ๆๆ
เขาเลยชวนพวกเพื่อนๆพี่สมชายนะครับขึ้นไปเคาะห้อง
ครับ
เผื่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นจะได้ช่วยกันทัน
อืม ๆ
เคาะเท่าไหร่พี่สมชายก็ไม่เปิดออกมาครับ
ครับ
จนต้อง พังประตูเข้าไป แต่เมื่อพังประตูเข้าไปปุ๊บ สิ่งที่พี่คนนี้เขาเห็นคือ
อา
พี่สมชาย เสียชีวิตแล้ว
อา
อยู่ในสภาพที่ ขึ้นอืดแล้วครับ
ครับ
ทุกคนก็ตกใจเพราะว่า เพิ่งเจอกันเมื่อเช้านี้
เออ ๆ เจอเมื่อเช้าถ้าสมมุติว่า
แต่พอขึ้นมาที่ห้องเนี้ย
ถ้าสมมุติว่าเจอเมื่อเช้า แล้วถ้าตายเนี่ย มันไม่น่าอืด อื
ใช่ครับ
ม ๆ ๆ
ทุกคนก็เริ่มตกใจเพราะว่าเจอช่วงเช้าก็ยัง ปกติก็มาทำงานปกติ
ครับ ครับ
พูดคุยแต่ยังเงียบเหมือนเดิม แต่พอมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย เขาก็ต่างคนต่างตกใจต่างกลัวเงี้ย
อืมๆ
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มไง
ครับ
ก็เลยทางพี่เขาก็เลยโทรแจ้งให้ทางมูลนิธิทางตำรวจมาเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็คอยติดตามว่าผลชันสูตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาบอกว่าพี่สมชายเนี่ย ตายมาไม่ต่ำกว่าสองถึงสามวันนะครับ
อืม อืม ๆ
ก็คือ สภาพก็คือมันขึ้นอืดแล้ว เขาวินิจฉัยว่าน่าจะมาจาก โรคประจำตัว
ครับ
แต่ที่เขาสงสัยคือว่า ระหว่างที่พี่สมชายเขาเสียชีวิตเนี่ย
อืม
ใครลงมาทำงาน
อืม
ร่วมกับเพื่อนๆ
ซึ่งเพื่อน ๆ น่ะยืนยันว่า เห็นว่าเขาเนี่ยลงมาทำงาน
ใช่ครับ
อืม ๆ ๆ
เพื่อนๆรอบข้างเขายังได้ยินว่าเขาว่าทำกิจกรรมอยู่ในห้อง
ครับครับ
แต่สิ่งที่แปลกคือ เพื่อนรอบๆข้างไม่มีใครได้กลิ่นเลย
อื ม ๆ ๆ
จนถึง วันที่พบศพอะครับ
ครับ
จนต้องเชิญพระมาทำพิธี
อา
ตามความเชื่อของเขาอะครับ
ครับ ๆ
เรื่องก็มีประมาณนี้ครับ
เออ นะครับ เท่ากับว่าก่อนหน้านั้นตอนที่เสียชีวิตไปเนี่ย คือเพื่อนอยู่ข้างห้อง
ครับ
คือไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
ไม่ได้กินครับ
เออ ทั้ง ๆ ที่มันน่าจะมีกลิ่นออกมา แต่ปรากฏว่าพอมารู้อีกทีหนึ่ง คือพี่เขาเสียไปแล้ว และทุกคนก็ยืนยันว่า
ครับ
อ่า พี่คนเนี้ยเขาลงมาทำงานในระหว่างที่ทางตำรวจเนี่ยเขาชันสูตรไปแล้วว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย เสียชีวิตไปประมาณสัก สองสาม วันล่วงหน้าก่อนหน้านี้ถูกเนาะ
ครับผม
อ๋อ โอเค ๆ นะครับ เป็นเรื่องที่คุณนิวนะครับ อ่าฟังมาจากรุ่นพี่ท่านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอามาเล่าต่อให้กับพวกเราได้ฟังกัน นะ
ครับผม
ยังไงขอบคุณมาก ๆ คุณนิวสำหรับเรื่องนี้นะครับ เรื่องของเพื่อนพาผวานะ
ครับผม ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ